กล่าวถึงสรรพคุณของบอระเพ็ดนะนะคะบอระเพ็ดสุดยอดประโยชน์จากบอระเพ็ดเมื่อเอ่ยชื่อบอระเพ็ดหลายคนคงรู้สึกขมขึ้นมาทันที แต่เพราะความที่เจ้าบอระเพ็ดมีรสขมนี่ละถึงทำให้ตัวมันเต็มเปี่ยมไปด้วยสรรพคุณทางยามากมายดังสำนวนที่ว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาสรรพคุณของบอระเพ็ดรากแก้ไข้เหนือไข้สันนิบาตแก้ไข้พิษไข้จับสั่น ดับพิษร้อนถอนพิษไข้เจริญอาหารต้นแก้ไขแก้ไข้พิษแก้ไข้การแก้ไข้เหนือบำรุงกำลังบำรุงธาตุแก้อาการแทรกซ้อนขณะที่เป็นไข้ทรพิษแก้ไข้เพื่อโลหิตแก้เลือดพิการแก้ร้อนในกระหายน้ำแก้สะอึก แก้พิษฝีดาษเป็นยาขมเจริญอาหารเป็นยาอายุวัฒนะใบแก้ไขแก้ไข้พิษแก้ไข้การแก้ไข้จับสั่นขับพยาธิแก้ปวดฝีบำรุงธาตุยาลดความร้อนทำให้ผิวพรรณผ่องใสหน้าตาสดชื่นรักษาโรคผิวหนังผดผื่นคันตามร่างกาย ช่วยให้เสียงไพเราะแก้โลหิตข้างในสมองเป็นยาอายุวัฒนะดอกฆ่าพยาธิในท้องในฟันในหูผลแก้เสมหะเป็นพิษแก้ไข้พิษแก้สะอึกและสมุฏฐานกำเริบ